สบายดีพ่อแม่พี่น้องกองปลาเบอร์สู่ทุกคน มื้อนี้ก็หาแต่ขึ้น มาแต่ไร่แต่นาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้องมาเยี่ยมน้องกันหน้าแล้วก็
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาซอยดำนาซอยมื้อนี้
แล้วก็
สบายดีพี่น้อง
น้องสะใภ้ <laughs> แล้วก็น้องยังอีกดิ
น้องนางน้อย
โอ้น้องนางน้อย
ลูกสาวแปง
มันหากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
พักผ่อน
เมื่อกี้นี่ <coughs> ช่างลี่ก็บ่ได้
นะ
ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดกินก็ได้เพราะ แบดเบิดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆอาศัย
เป็นหยังแม่ถามมาเป็นหยัง
power bank นำน้องภาพมัน
ให้ไปเอา
ให้ยืม
ก็เธอจะแท้
น้องภาพมันก็นอนเปรย์
ไปดี พักผ่อน
พักผ่อนยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ หนังแคม ขอโทษ
ดีเนาะ
เฮ้ย
เที่ยงนะพี่น้องหน่อยก็ลุยงานซอยช่างลี่ก็จะได้กลับ
โอ้รถมันก็จอดอยู่ปูนพี่น้องกกขามหมดแหละ เอามาบ่ได้นี่ก็คาคันนา
สิ
มารีวิวเครื่อง
เอาเครื่องมาให้อันป้าหนึ่งเด้อพี่น้องเสื้อผ้าที่อ้นใส่แล้วแล้วล่ะ ปั้นให้เพิ่นใส่น้ำ เครื่องที่บ่ได้ใส่แล้วหั้นนะ
อืม
ใส่อันไปหาหน่อไม้หาขุดกิโลกิโลเจ้านะ
เออ ยามขุดจิโร่
<laughs> อันนี้ก็ใส่เฮือนอยู่ซ่านก็ได้อันนี้ค่ะ
ถ้ายามขุดจิโร่จังเห็นเด้อ
ใส่ได้อยู่เนาะนี่
ยามนาโอ้ยมันเปื้อน
แต่ยืดเสือกจังเลยอัดไว้แต่ในกล่องบ่ได้นุ่ง เจ้าก็คอยอ้วนกลัวยันว่าเลิงเจ้าสิบ่ได้ยิบซะบ่เจ้าฮะ <laughs>
บ่แอวกะนั่นอยู่ได้อยู่ใส่เอ็มเฮาก็ได้
บ่ เป็น M ก็ใส่ได้ แล้วคอยท้องแวบก็เขาก็ใส่ M
อืมเฮาคือกัน
ใส่ M ใส่ S ได้ใส่หั่นได
เออนั่นแหละ เดี๋ยวสิรีวิวเจ้าสิไอ้ขนมให้ลูกกินแน่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ท้องแวบนะ จะส่งอันนี้แหละส่ง
อืม ส่งค่าฉันเนาะ
โอ้ยยาว ยาวได้ เย็นพี่น้องเอ้ยอากาศดีดีทงไห่ทงนา
ยาคูก็มาเด้อบัดนี้
ใครอันก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่
มีหยังอันนี้
เสื้ออันนี้นะเสื้อคอยติดแอร์แหละเขาแถมก็เลยเอามาปั้นให้เจ้าตัวหนึ่งเขาให้คอยสองตัว
อืมมาในตรงนี้เลย
ปั้นให้เจ้าตัวหนึ่งนี่เด็ก
เออค่ะเออ
ใส่ได้อันนี้เอ้า
อืมมันใหญ่
สีดำ
บ่หักท้อง
หัดทองหัดใส
อืม
ปลาทองเจ้าใหญ่ก่อนข่อยอยากสิปั้นสุดอันคุ้มให้ <laughs>
ตาผ่านเต็ม
บัตรทองใหญ่
200,000
เพิ่นถือผ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ ประชาชน
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้ว
หาเสือและหาไตของไก่
อันนี้ก็เสื้อซื้อโทรศัพท์
หา พาบอกเรียนได้แล้วเพิ่นก็อยาก
<laughs> อันนี้เสื้ออันคอยเองบ่ได้คอยได้นุ่งแล้วมันอันนั้นเด้มันขับพุงดิจ้ะ
มันน้อย มันน้อยเนาะ
มันน้อย
จังหวัด
เสื้อใส่เล่นเพิ่นก็ส่งได้
ส่งว่านี่กระโปรงส่ง
ปลาเนาะ
บ่ได้ลวงได้หลายเพียงดอกพี่น้องเอ้ยเด็กๆน้อยๆเพราะว่า คอยก็ได้อันแจกพี่แจกน้องแจกลูกแจกหลานน่ะก็บักหลายๆ
เสือนุ่งเย็นเนาะ
เสื้อนุ่งเย็น ผ้าบางงานผักก็ยัง <laughs>
ติดขักนี่คือกันแล้วนี่
ติดขักนะส่งยีนตัวหนึ่ง
ติดขัก ลูกชายเขาก็จะเป็นกระเทยเด้อพี่น้อง
ใส่กระโปรงแต่ให้ยืนดูฮัม ยืนดู
ยืนให้กล้องเบิ่งดู
ยืนดู
ยืนอยู่นาง
ยืนดูค่ะ
นี่นะ
เราดูได้ทำไมเพิ่นขึ้นคำนั่นอีกแล้ว
เนาะห่านสบายดีเลยห่าน
จังนั้นเพิ่นขึ้นคำนั่นอีกแล้วค่ะ โอ้งามอีหลีอันนี้งามแล้วงามแล้ว
งามงาม
อันนี้
เป็นยาวพอพี่น้อง
แขนยาวค่ะ
ขอไปได้แม่มองกระเทยนี่บ่เข้าเลย
ยามกิโล จักหน่อย กิโลก็มันยังเลิกเด้อบ่ได้กินดอกเจ้าว่าบ่ได้ลูกออกวิทย์คุณดอกจึงสิได้กินกิโล
โอ้ยมันก็สิเบิดยามแล้วเพื่อลูกจะออกวิทย์
ลูกเจ้าแหละ
เจ้าสิไปขุดให้ข่อยกินบ่ โอ้ยขอบคุณขอบใจลวงหนา
เจ้าว่าได้ลูกวิทย์ว่าจักสิได้กิน
สิไปขุดจิลอย ให้ข่อยกินนี่
บ่ได้อยู่ดอกคำยามขุดกิโลขายได้
เด็กขาดองแล้ว
ขุดฮอดจิโลขายพุ่นว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ยเก่งเนาะเจ้าเนาะ
7 โตต่อพัน ได้มือละ 30 40
โตต่อพัน อยู่เซโนเขาขายหาโตพันเอาไปขายหาโตพันพุ่น
เนาะ เดี๋ยวนี้หันลงตลาดขาย
ขายให้ข่อยน่ะ7 โตซะ <laughs> ขายให้ข่อยฮะ
ต่อ กันก่อนเลยนะยังบ่ได้อันนั้นนะ
7 โตพันซะไปขายเซโนนะหาโตพันเขาขายในตลาดนะ
ต่อกันก่อนนะ บางทีก็ 4 โตเนาะกิโลนะ
กิโล แม่นบ่
แต่ว่าตอนนี้มันยังโตน้อยอยู่เขายังยุบอันยุบกองเอา
มันตัวน้อย แม่นเพราะมันบ่เป็นปีกเนาะ
เขาพูดค่ะ ยังคันเป็นปีกแล้วก็ หาโต บางเจ้าก็4 โต
ขุดกันยากนะกิโลก็เพื่อสิถึง
แต่มันเป็นปีกตื้นบ่แถวนี้
ตื้น ไปขุดแถวโคก
หลายบ่
หลายชำสิขุดกิโล
ยังไม่เจอ
โอ้ยข่อยสิมาขุดนำเด้อค่ะ
สิพาไปเบิ่ง
<laughs> ให้กระหน้าควายลูกนะคะ
เฮ็ดก็ออกแล้วนี่มันแดดนี่เฮ็ดออกแล้วหักยังบ่ได้พากันไปหายังดำนาอยู่
โอ้ยตัวกัด ตัวกัดตัวเอง
เฮ็ดคมมีบ่แถวนี้
โอ้ยยังหลายอยู่โคก
ในไสอยู่ในไส
เดินบุเจ็บ
เฮ็ดอันคมมันนะเฮ็ดเพิงนะอยู่โคก หลายเฮ็ดคมนะเฮ็ดหวายนั่น
อยากกินเฮ็ดอันนั้นแหละ
ข่อยเสือบ่กินข่อย
คือ
เฮ็ดคม
แซ่บแค่อยากกินเฮ็ดอันนั้นได้เดี๋ยวนี้ได้ เฮ็ดอันอื่นขอยก็กินเบิดแหละ
อยากไปหาอยู่มันหักยังยากดำนาคาดำนาถ้าพ้นบ่ตกก็สิได้ไป อันนั้นลูก มันสิเปียกเสือ
ดำนากับบ่เฮิงดอกคันหลายคนดำ
คำพ้นโต๊ะให้กะทิหนึ่งก็แล้ว
ถ้าแม่นเขี้ยวเห็ดเด้อว่าทุกคนเอาเบิดมื้อเช้าหาเที่ยงเลิกกินข้าวกินข้าวแล้วพักชั่วโมงหนึ่ง
ได้มือละหาหกเนาะ
เออพักชั่วโมงหนึ่งแล้วลง
อืม อืม
แล้วได้บ่เกิน3-4มื้อแล้วดำนานี่นะทำนี่นะเห็นกระเจ้าเห็ดดอกว้าหัก
อืมเออแม่นความเจ้า อืม
เจ้าของบ่ได้ลงเห็นเขาเห็ดนานะแป๊บเดียวหนึ่งนะ
อยากจื้อหยังลูกเอาถือน้อง เอาแล้วเว้าไปแล้วเฮาอยากจื้อ
เพราะว่าคนในเฮือนกับผู้ชายบักหลายๆหนึ่ง เอามาดำแล้วก็ขาเป็ดขาไก่สู่กันกินเอา
อืม
แม่นละว่าแกงหน่อไม้หน่อมันไปกันแล้ว
อืม เอาอยากที่แกงมาใหม่จะว่ามื้อแลงแล้วสิแกงอันนี้เลย หากเขาหาก่อนนะสิได้บ่ไปหาหลังอ่ะ
หน่อไม้แทนนี่แบบนี้ในกระสอบเนาะ
อืม หน่อไม้ไล่เนี่ยอันหน่อไม้ไผ่เนี่ยอยู่กุดแขก
ขี่รถไปอีก
อืม ไหน
โอ้ยเจ้าได้ลูกสาวเบิดแล้ว
สามคน
สามคน
เจ้าได้ลูกสาวเบิดแล้วเป็นแนวนี้นั่น
ตายแล้วไปเลย
นี่ก็ลูกสาวนี่ก็ลูกสาวนี่ก็ลูกสาวอันนี้แห้งลูกสาวงามอันนี้ แล้วใส่กระโปรงนั่งลุงพี่น้อง <laughs> พอดีเป๊ะเลย
อยากใส่
ย่านเด้เนาะ
อยากใส่
ย่านเป็น
อยาก เชื่อทั้ง เชื่อทั้งข่อยก็บ่ได้มี
<laughs> มีบ่
บ่มี
บ่มี ทางพ่อก็คือบ่มีเนาะ
เล็บแล้วคนแรก
ทางพ่อก็มีอยู่บ่เสือเป็นกระเทยนะ
หมูมีนะหมูมี
บ่มี
มีมันจะมีนะนี่ทั้งเสื้อแม่เขา
เพราะว่าเห็นกระโปรงมาจับกระโปรงมาอยากใส่
ผู้ใด
แล้วนะไฟติ่ง
กระโปรง
หึ
ไฟติ่ง
ตัวจริงก็บ่ได้แม่นอันห่างๆอันนั้นก็ได้
ห่างเสื้อคุณเจ้า
ห่างๆเลยเนาะอันเอิ้นป้าซื่อๆบ่ได้แม่นสิอันมาแต่หม่องเดียวกัน เอ้ยชกแม่แตก
หนึ่งสองสามพี่น้อง
ได้อยู่ค่ะ
<laughs> ทางเข็มเอาบ่
อืม
เออเขาก็สิเฮ็ดทรงนั่นแหละ <laughs> คือสิหยุดเท่าแต่ผู้เดียวนี่แหละพ่อ
จบเกมเลยเนาะเนาะพอเนาะ
ต้องกำหนดแต่บ่กำหนดบ่ได้ ไล่ลังออกบ่ได้ได้ เลี้ยงเขาบ่ไหวคือแนวนี้เลย
บ่ไหวอีหลีแล้วนี่
พ่อพ่อบ่ผู้นี้พ่อบ่
นี่ใครแน่ยังมีแม่ พอเขายังเห็ดมันอยู่ตัวเอง
พ่อ อันผู้ก่อนถ้าได้กันเกิดมาแต่ตายบ่หรืออะไร
ได้มันบ่ครบ7 เดือนหนึ่ง
เออ
มันบ่ครบ
แต่หากเกิดคักแน่
เกิดแล้ว
เกิดแล้วอยู่จักมื้ออะนะ
เอาหน้ากับลุงเพนมาเนาะเอาผ้าอ้อมกับเต้านมมาหับกับผู้ที่ไปบ่อยๆเลยบ่อยแต่ว่าเขามาห่อ
เออ
ยังอยู่กำอยู่เพิ่มมือวะ ยาย
อยู่กำอยู่เลยไปเลย
เออ ไปเลย
ผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เต้านมแหน่ผ้าอ้อมลุงเพนนำมาให้วังตอนนั้น
อืม
สด
เพิ่งพี่ช้างบอลอยู่บอนอนแหละเพิ่นนำมาให้ไปบ่อยๆเลย ช้ำเบิดได้กระตุนกระโจน
กระต้นกระโตซ้ำ ในมือเดียวอะนะ
อ่ำบ่มีเลือดมียางพี่ชัง
มันมีแนวเห็ดบ่
จักเลย
แม่มือเจ้าเป็นยังนี่
ย่านสีแมงอันนั้นแหละ
แม่มือเจ้าเป็นยัง
คันเป็นอาหารมันมีแนวเห็ดบ่
แม่มือเจ้าเป็น
แมงนั่นย่านแมงอันนั้นแหละ
แม่
มีปอบคัน
แมงเฮา
มือเจ้าเป็นยังนี่
บ่ คันว่าซ้ำได้
มีกำ
มือแตกบ่แม่
กลายเป็นไดล่ะ
ระวังบาด
แม่มึงมือแตกเลยนี่ แม่เจ้าเลี้ยมานี่
เด็กเอาลาซะพี่ลาป้าเราหับลาป้าลาลุงซะเด็กๆลาพี่ลาน้องเด้
ลาลาเออลาลาเด้อสนะ
ไปแล้วบัดนี้
พบกันคลิปหน้า
ตาเด้ อ
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ว่าลูก เออเด้อพี่น้อง
พูนหันไปพูนหันหาป้าลุง
นี่หันไปกล้องเด้อ
เออ
ลาเด้อสนุกจุบเจือลาเด้อลูก
ให้ลูกสาวนะ
ลาเด้ อ
บายบาย
บ๊ายบาย
เจ้าบ่ได้ลูกชายแล้วได้ลูกสาวเบิด
น้องเอสไปก่อนเด้อ เออ
<laughs> เอาลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs>